สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek ฮะขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Step Geek ด้วยนะฮะรายการที่ทำให้คุณพบกับการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่จริงๆฮะเพราะเรานั้นไม่มีพักแล้วก็ไม่มีพูดด้วยนั่นเองนะฮะยังไม่หายนะฮะยังไม่หายเสียงยังบูบีบูบีอยู่แต่ก็ทนฟังกันไปละกันนี่คือ TP-Link C5 Max นะฮะเป็นตัวที่ออกมาแล้วเนี่ยณดุจชอบมากที่สุดแล้วในตระกูลของ TP-Link ทั้งหลายแหละที่ออกมาเนี่ยนะฮะทำไมถึงชอบมาเรามาดูกันทีละเรื่อง 2-3 เรื่องเลยดีกว่านะฮะอย่างแรกเลยก็คือ เรื่องของการดีไซน์เนี่ยนะฮะ จริงๆถ้ามองผ่านๆนี่มันจะเหมือนพวก LG G3 เนาะแต่ว่ามันบางฮะมันบางแล้วก็เบาระดับนึงเลยอะนะฮะก็ถือว่า ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะฮะเรื่องของหน้าตาของมันเนี่ยก็อย่างที่คุณเห็นนะฮะข้างล่างจะมีTP-Link ที่เราคุ้นเคยกันซึ่งเป็นรีวิวที่แบบเรารู้สึกว่าแบบเหมือนเราย้อนวัยกลับไปในวัยเด็กกับ แบรนด์มือถือนะฮะที่เป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคยจากไอ้เราเตอร์เนี่ยที่บ้านเนี่ย มาอย่างยาวนานมากนะฮะ อ่ะมาดูดีกว่าว่ามันมีอะไรดีบ้างนะฮะแกะฝากันหน่อยโชะเดะเข้าให้นะฮะตัวนี้ก็จะมี2ซิมนะใส่ได้แล้วก็ใส่ memory card แยกได้นะฮะแบตเตอรี่เป็นแบบ built in นะฮะถอดออกไม่ได้นะฮะ ถอดออกไม่ได้ก็ฝาหลังอะไรก็ใส่ง่ายดีนะฮะ ตัวนี้มีไมโครโฟนนะฮะอยู่ด้านล่างนะฮะ1อันแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไมค์ตัดเสียงอีก1อันตรงนี้นะฮะลำโพงจะอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันทุกเรื่องอยู่แล้วว่ามีอะไรดีไม่ดียังไงบ้างนะฮะน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจอย่างไรบ้างอ่ะอย่างแรกกันเลยนะฮะก็คือเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเข้าเว็บไซต์ว่าเร็วขนาดไหนนะฮะตัวนี้จะรันด้วย MediaTek นะฮะอ้าวทำไมเข้า dtac ซะอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองเข้า Google ก่อนนะฮะ ก็ ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างเร็วนะฮะเดี๋ยวเราจะลองเข้าเว็บอื่นๆดูอย่างเช่นสนุก .com แล้วกันนะฮะปึ๊บสักทีหนึ่งนะฮะทัชสกรีนดีมากนะฮะคือแตะเนี่ยมันให้สัมผัสเลยว่ามันค่อนข้างจะไวต่อมือมากๆนะฮะ นี่นะฮะก็เร็วดีนะฮะรวบลูกชายใช้ขวานฆ่าพ่อโอ้โหช่วงนี้อ่านข่าวแต่ละอันแล้วแบบ ปวดสมองจริงๆฮะช่วงนี้มีแต่ข่าวบ้าๆบอๆฮะ โลกมันร้อนหรือว่าคนเรามันใจมันเปลี่ยนกันแน่นะฮะอารมณ์ไม่ดี <laughs> นี่ผมมาวิจารณ์ข่าวทำไมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองดูเว็บนะฮะเว็บไซต์ตัวนี้นะฮะ www.stepgeektv.com นะฮะก็เป็นเว็บไซต์ของเรานั่นเอง นะฮะ ก็ ทำงานได้เร็วดีนะฮะ หรือจะลองเข้าเว็บไซต์ขายของของเราดูก็ได้นะฮะ stepgeek นะฮะ .tepshop นะฮะ .com ปึ๊บนะฮะก็ ใครที่ต้องการจะซื้อมือถือนะฮะก็สามารถมาซื้อได้ นะฮะที่เว็บนี้เลย stepgeek.lnwshop.com นะตอนนี้ก็มี Samsung A9 นะฮะราคาพิเศษอยู่นะฮะก็การทำงานของมันเนี่ย ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างจะลื่นไหลมากนะแล้วก็ทัชสกรีนเนี่ย มันตามนิ้วดีมากๆนะฮะคือมันดีมากเลยอ่ะไอตัวเนี้ยนะฮะมันมีช่วงหนึ่งที่น้องของนดุดเนี่ยเป็นลูกศิษย์นะลูกศิษย์ที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยกันเนี่ยเขา iPhone เสียพอดี ก็เลยให้เครื่องนี้ไปลองใช้ดูโอ้ยกลับมาน้องก็ชมใหญ่เลยแล้วแบบโอ้ยพี่มัน เร็วขนาดนี้เนี่ยบอกพี่ก็แปลกใจเหมือนกันว่ามันเร็วขนาดนี้คือมันเป็นมือถือ ที่มี ราคาเนี่ยอยู่กลางๆก็คือ 5,990 นะฮะแล้วเรื่องของความเร็วหรือทัชสกรีนเนี่ยมันทำได้เกินราคามาก หน้าจอนี่สวยมากนะฮะ เดี๋ยวให้ดูว่าสวยขนาดไหนคือ คุณจะเห็นภาพด้วยกันไหมอ่ะไม่เห็นอีกสิเนี่ยฮะเวลาจะเปลี่ยนวอลเปเปอร์ก็ตามนี้เลยนะฮะ เวลาเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะหมุนติ้วๆนะภาพมันสวยจริงๆคือไม่รู้จะเอาภาพจากไหนให้ดูคือมันสวยจริงๆนะ เนี่ยฮะคือสีสันหน้าจออะไรเนี่ยมันดูดีจริงๆนะฮะมันดูดีจริงๆคือ จะพูดยังไงให้เข้าใจมันก็ลำบากเพราะว่ามันต้องดูด้วยกันตรงเนี้ยตรงตาเราเนี่ยดังนั้นจุดเด่นเลยของ C5 Max เนี่ยที่ประทับใจเลยคือจอภาพ สวยมากๆจอเนี่ยเนียนมากนะฮะเนียนตามากสีสันมิติอะไรเนี่ยโอ้โหอยู่ในเกณฑ์แบบ เกณฑ์ดีเลยอะนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดู YouTube ดูนะฮะจอมันจะออกโทนแบบ เขาเรียกว่าโทนฟ้าๆหน่อยอะเนี่ยฮะนี่คือสีสันของหน้าจอของมันคือมันสีมันสวยมากๆเลยฮะ แล้วแบบใครที่ต้องการที่จะใช้มือถือที่แบบมีศูนย์บริการในประเทศไทยนะฮะแบบมีศูนย์เลยอะสีมันสวยมากๆนะฮะทุกคนจะเห็นมิติของมันนะฮะแล้วก็สีสันของจอนะรูปถึงเครื่องเนี่ยอันนี้มันอยู่ที่จอมัน 5.5 นะฮะคือเดี๋ยวนี้ ถือกับพวกมือถือจอใหญ่ๆอย่างเนี้ยอย่างถือ A9 Pro นี่ก็คือใหญ่แล้วก็หนักกว่านะแบตมันเยอะไงตัวนี้แต่ว่าตัวนี้มันก็แบตมันก็จะน้อยกว่าแต่ว่ามันก็จะเบาๆนะฮะสีสันจอทุกคนดูดิสีมันสวยปะล่ะ สีมันสวยเนาะ นะฮะ ก็คือเป็นจุดเด่นเลยอ่ะเป็นจุดเด่นของ C5 Max เลยใครที่อยากได้มือถือที่แบบจอสวยๆเอาไว้ดูซีรีส์ไว้ดูอะไรอย่างเงี้ยถือว่าโอเคเลย อีกอย่างนะฮะ แบตเตอรี่ของมันเนี่ยนะฮะเมื่อเทียบกับ การใช้งานแล้วเนี่ยต้องบอกแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างทนกว่าที่คิดไว้นะฮะคือแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้าง work เลย ดังนั้นใครที่ต้องการมือถือจอสวยๆนะฮะ มันก็แล้วก็แบตดีๆหน่อยเนี่ยนดุดว่า C5 Max นั่นก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างดีเอาพี่มันมีดีแค่นี้เองเหรอ มีอีก นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันมีดีอะไรอีกนะฮะตรงมุมนี้นะฮะก็จะมี widget นะฮะมีธีมให้ใช้ด้วย เราได้ธีมแบบไหนมันก็จะเปลี่ยนมันสวยจริงๆนะเนี่ยทุกคนดูจอดิสวยปะ จอมันสวยนะ นี่ฮะ โอเค ก็มีตัวนี้ฮะจะเป็นเอา2นิ้วของคุณเนี่ยนะฮะแตะล่างลงมาปุ๊บนะฮะก็จะมีแอปที่ซ่อนไว้นะฮะแล้วก็จะเพิ่มได้สมมุติเราอยากจะซ่อน เกมไม่ให้เด็กมันเล่นใช่ไหมฮะเราก็เลื่อนมาเลื่อนมานี่กด Nova 3 กดตกลงปุ๊บ นะฮะปุ๊บมาไม่ไรปุ๊บแล้วก็กด Home ไปนี่ Nova 3 หายไปแล้วนะฮะไม่มี Nova 3 แล้วนะพออยากจะใช้ปุ๊บเราก็เอา2นิ้วเราลากลงมานะฮะก็จะมี Nova 3 นะฮะซ่อนอยู่ นะ เรามาเริ่มเล่นเกมด้วยกันเลยดีกว่านะฮะ Nova 3 สีขาวที่มันตัดข้างล่างอ่ะแล้วข้างบนเหมือนมันเหมือนดำทั้งแท่งอ่ะมันสวยจริงๆนะเดี๋ยวเราใส่อายุก่อนนะฮะปีนี้ก็อายุ17ฮะอยู่ม.5 นะฮะ อยู่ม.5 นี่ฮะคือ อยากให้ทุกคนดู feeling เวลาเราถือครับมันจอมันโค้งฮะคือตัวมือถือมันโค้งมันแอ่นรับกับมือพอดีเลยอ่ะ คือตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า iMobile เนี่ยมันหายไปนะฮะ iMobile ไม่ออกอะไรเลย ไม่ออกมือถือไม่ทำอะไรเลย TP-Link เนี่ยเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะฮะในเวลานี้เพราะ iMobile ไม่อยู่ iMobile ไปไหนก็ไม่รู้ฮะช่วงนี้ กำลังซุ่มอยู่หรือเปล่า ซุ่มอาจจะแบบพยายาม หารุ่นใหม่ออกมานะฮะนั้น TP-Link ก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะโอเคและ TP-Link เนี่ยนะฮะได้ดูสอบถามไปทางบริษัทนะฮะพอดีได้คุยกับเจ้าหน้าที่นิดหน่อยก็เขาบอกว่าตัวที่เสียเนี่ยแทบไม่มีเลยนะฮะคือเขามั่นใจใน QC ของ Product มากอย่างที่บอกว่า พอได้ดูจับพวกนี้ปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเหมือนมันพังยากอะพังยากกว่าปกตินะฮะอันนี้คือ Mali T720 นะฮะคือเวลาเราเล่นเกมที่มันแบบหนักๆเนี่ยมันก็จะ ประมาณเนี้ย นะถามเล่นได้ไหมเล่นได้ฮะก็ตามที่คุณเห็นนะฮะก็ตามสไตล์ Mali T720 เขาละฮะไม่ว่าคุณจะใส่แรมมาเท่าไหร่มันก็ ต้องไปโฟกัสที่การ์ดจอก่อนนะฮะ ระเบิด บึม นี่ฮะ touch screen ดีมากฮะก็คือจะสังเกตว่าเราสามารถที่จะแตะแล้วก็นี่ฮะแต่มันไม่เนียนตาเห็นไหมฮะว่ามัน นี่ก็คือเกมนะฮะถ้าหนักๆเนี่ยไม่ไหวคือมันไม่ได้เป็นมือถือที่เกิดมาเพื่อเล่นเกมแบบ จริงจังอะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูเกมอื่นมันบอกว่าเอ้ยพี่แล้วมันเกิดว่ามันเล่นเกมนั้นไม่ได้เนี่ยเกมอื่นก็ต้องเล่นไม่ได้หรือเปล่าคำตอบคือมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นจะเป็นเฉพาะเกมที่มันยากๆจริงๆนะฮะ เกมที่มันแบบรายละเอียดจัดจัดจ๋าอะไรอย่างเงี้ยฮะที่แบบจะเล่นยากหน่อยนะฮะ The Shark Hunter Zombie Sweep Across Now มีตัวอะไรให้เล่นเหรอ No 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 โอเค นะฮะมันสวยเนาะมันสวยอะจับแล้วสวยจอมันสวยจริงๆอะคือแบบเอ้ยได้ราคามือถือ 5,900 เราได้จอขนาดนี้เราได้ทัชสกรีนเกรดนี้เนี่ย มันก็น่าสนใจอะ เล่นยังไง อ๋ออยู่นี่นี่ฮะมันก็เล่นได้เห็นไหมฮะ นี่คืออะไรให้ยิงเหรอ รักษาพยาบาล โอเคเนี่ยฮะ อะไรเนี่ยคอมพีแล้วยังไม่ทันเล่นเลย ห่วย เขาบอกว่านางพยาบาลซอมบี้เมื่อกี้มันเหมือนว่าจะ พ่น saliva ฮะ saliva ก็คือน้ำลายนะฮะ กรีด กดผิด เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมอื่นดูบ้างดีกว่าฮะอันนี้ Zombie Corps นะฮะเดี๋ยวเราลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง นะฮะ นี่ก็คือเสียงลำโพงฮะ ในปี 2015 โลกนั้นถูกทำลายโดยซอมบี้ บึ้ม Tips Zombie plant where you build your zombie army อ่านไม่ทันตัวหนังสือเล็กเล็กครับมองไม่เห็น อ๋อนี่ฮะ นี่ฮะคือมัน Slide or tap your finger on the screen to shoot at the zombie จ้าก็ยิงอยู่นี่ไงจ้า ตายตาย เนี่ยฮะ มันก็คือเล่นได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรมันแค่เล่นพวกเกมที่มันแบบ กราฟิกจ๋าๆไม่ไหวเท่านั้นเอง เราดูเรื่องอื่นกันเถอะเรามาดู เข็มทิศดีกว่ามีเปล่ามีเปล่าเดาว่ามีไหมน่าจะมีแหละเพราะว่าตัว C5 ธรรมดาเขามี นะฮะ โอเคกด ปึ๊บนี่ไงมาแล้ว นะฮะมีเข็มทิศด้วยเมา นี่มีเข็มทิศด้วย เห็นปะล่ะโอ้เป็นไง มีเข็มทิศด้วยดังนั้นก็สามารถใช้นำทางได้เป็นอย่างดีแถม GPS เนี่ยก็ดูแล้วจะไม่เดินเป็นผีด้วยนะดูดิไม่เดินเนาะเนี่ยไม่เดินเห็นไหม เป็นไงราคานี้ 5,990 เอาเดินละใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่ะเดินกลับมาที่เดิมละอ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน GPS ก็ถือว่า มีเข็มทิศอะนะฮะก็ต้องรอให้มันนิ่งหน่อยนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้อยากให้ไปคาดหวังมากมายนักนะฮะก็ใช้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้ว นะฮะ อันนี้มีธีมฮะชุดลักษณะเดี๋ยวมาดูว่ามีอย่างอื่นให้เล่นอีกไหมก็จะบอกว่ามันมีให้โหลดเยอะมากนะดูดิ มี colors beautiful day lavender นะฮะ นี่อะไร lovely cosplay นี่ฮะ สำหรับใครที่ชอบแนว ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะเราก็ลองกดดาวน์โหลดดูได้เลยปุ๊บก็กดคำว่าใช้นะฮะ แล้วกดโฮมออกไป ช่วงแรกจะช้าหน่อยเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเพิ่งโหลดธีมเปลี่ยนไง อู้น่ารักเนาะ นะ คนส่วนใหญ่ชอบอะไรกันแบบนี้เนาะ น่ารักมุ้งมิ้งเชียวนะฮะอ่ะเครื่องมืออื่นนะฮะก็จะมีไฟฉายติดมาให้เลยนะฮะมีวิทยุ FM ด้วยมีเข็มทิศโอ้โหนี่ใจเด็ดมากใส่แอปเข็มทิศมาเลยนะฮะโปรดนี่ฮะบอกว่าโอเคให้ทำเป็นลูกเลข8ก่อนนะฮะอ่ะ8เลข8กล้าใส่แอปเข็มทิศมาเพราะว่าจะบอกว่าตัวเองมีเข็มทิศเลยทีเดียวนะฮะหลายๆแบรนด์นี่โหแพงกว่านี้ไม่ใส่เข็มทิศเลยอย่าให้ผมต้องพูดเลย นะฮะว่าแบรนด์ไหนอ่ะ ก็ประมาณนี้เรามาดูเรื่องกล้องถ่ายภาพบ้างดีกว่าเนาะวันนี้ผมมีดิสนีย์นะฮะจากฮ่องกงให้ตายเถอะพระเจ้ามันเป็นอะไรที่เราจะต้องนำมาใช้ในการที่เราจะทดสอบกล้องในวันนี้นั่นเองนะฮะกล้องถ่ายรูปอันนี้ก่อนที่เราจะมาดูกล้องถ่ายรูปกันผมพูดก่อนว่ามันเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากๆกล้องเขาเนี่ยดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะฮะการโฟกัสเนี่ยดูดิ เดี๋ยว ดึ๊บ นี่ฮะก็ ใช้เวลาในการประมวลผลนิดนึง ช้าหน่อย นะฮะแต่ว่าภาพที่ได้เนี่ย ค่อนข้างดีมากนะฮะ ภาพที่ได้ค่อนข้างดีมาก เป็นไง นะฮะภาพที่ได้อื่นๆฮะอันนี้ณดุจเอาไปถ่ายที่ ไต้หวันมานะฮะมันก็อยู่ในเกณฑ์ นี่ฮะณดุจว่ามันโอเคเลยนะนี่ฮะจำได้ว่าตอนที่จะถ่ายรูปนี้เนี่ยพอถ่ายพอหนึ่งเทศกิจมาฮะวิ่งกันเป็นป่าราบเลยทีเดียวนะฮะ วันนั้นฝนมันจะตกมันจะออกดูครึ้มๆหน่อยนะครึ้มๆหน่อย ภาพต่างๆนะฮะ อย่าง Starbucks Coffee อะไรพวกนี้คือมาทำภาพออกมาได้แบบ แล้วดูมันโอเคอะในราคา 5,900 คือเราไม่ได้คาดหวังหรอกว่า 5,900 มันจะแบบ สุดยอดทั้ง10,000อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมันมีโหมดนี้ฮะที่เป็นโหมดอัจฉริยะเนี่ยฉลาดมาก โหมดอัจฉริยะเนี่ย มันจะรู้เลยว่าจะต้องปรับแสงไปประมาณไหนนี่คุณจะเห็นว่าแสงของภาพมันสว่างขึ้นนี่ อันนี้คือ ภาพถ่ายจากโหมดอัจฉริยะนะฮะสีเนี่ยสวยเลยนะฮะอันนี้แบบไม่ได้ใช้โหมดอัจฉริยะ ใช้โหมดอัจฉริยะเห็นเปล่าสีสันมันแบบ คือมันเหมือนมันสีมันสดขึ้นเลยอ่ะ คือนักดูชอบมากนะไอ้โหมดอัจฉริยะของมันเนี่ยฉลาดมาก ประเด็นคือกล้องหน้านี่ก็ไม่ได้ไก่กากล้องหน้านั้นเป็น Lens Wide เหมือนกันเอาดิเอากับเขาดิ Lens Wide ด้วยโอ้โหแบบมือถือรุ่นอื่นยังไม่ได้ Lens Wide เลยเนี่ยฮะได้ Lens Wide และก็มีโหมดอัจฉริยะเหมือนกันนะฮะมีโหมดความงามด้วยนะโหมดความงามของเขาเนี่ยเวลาถ่ายแล้วมันจะให้แต่งภาพเดี๋ยวลองดู โอเคถ่ายปุ๊บเนี่ยมันจะมีโหมด auto ให้นะฮะเป็น5ระดับแล้วก็กดระดับ5เลยเพราะเราหน้าตาน่าเกลียดแล้วก็กดเลข5นี่ไงฮะเราก็จะสวยขึ้นมาทันที เดี๋ยวถ่ายให้มันดีๆหน่อยใช้ปุ่มนี้กดถ่ายภาพได้ อ่ะตั้งใจถ่ายแล้วตั้งใจถ่ายแล้วมีความตั้งใจแล้วโอเคโอเค เนี่ยฮะถ่ายมาแล้วเราก็กดเบอร์5ฮะหน้าเราก็จะขาวผ่องสวยงามเลยทีเดียวเป็นไง โอ้โห เด็ดๆเลยคุณนะฮะมี before after เลยนะ นี่ฮะ สวยงามหรืออยากจะแต่งเพิ่มนะฮะคุณก็สามารถแต่งเพิ่มได้อีกคุณจะปรับอะไรฮะคุณจะปรับ ผิวปรับตานี่ความสวยงามของผิว นะฮะอันนี้ปรับโครงหน้าอันนี้โหมดวิงวิงนะฮะ ขยายตานะฮะโอ้โหกำจัดสิวมีหมดทุกอย่าง คือตัวชูโรงอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะของเจ้าตัวของ TP-Link C5 Max เนี่ยก็คือเรื่องของกล้องนั่นแหละกล้องเขาอาจจะไม่ได้แบบชัตเตอร์เร็วแบบฉึบฉึบฉึบแต่ว่าภาพรวมของมันอะใน 5,990 นะดูว่ามันดีมากๆเลยนะฮะดีมากๆเลยอ่ะเรามาสรุปกันดีกว่าสรุปแล้วนะฮะ TP-Link C5 Max ตัวนี้นะดุดประทับใจทุกอย่างเลย นะฮะยกเว้นเรื่องของการเล่นเกมหนักอย่างเดียวที่อาจจะต้อง เลือกตัวอื่นถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเล่นเกมแบบหนักๆจ๋าๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการมือถือที่แบบมีศูนย์บริการในประเทศไทยรองรับ1ปีแบบมีปัญหาแล้วเข้าศูนย์ได้นะฮะมี มาตรฐานนะฮะแล้วก็ดูแล้วพังยากนะดูว่า TP-Link ก็เป็น TP-Link C5 Max เนี่ยเป็นตัวที่ ดีที่สุดของ TP-Link ที่ดูจับมาแล้วก็แง่ละเป็นตัวท็อปนะฮะแล้วมันจอมันสวยจริงๆ จอสวยกล้องโอเคเลยนะฮะนะแล้วก็ เรื่องการใช้งานต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ น่าประทับใจมาก C5 Max ฮะเป็นหนึ่งตัวที่ดูค่อนข้างจะเชียร์เลยนะไม่มีขายหรอกไปหาซื้อเอาละกันนะใน Lazada ในอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ไม่มีขายยังเชียร์ขนาดนี้นะเพราะว่ามันดีไง เราก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าดีก็คือดี ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังไม่กล้าเล่นมือถือจีนนะเอางี้ก่อนเราแยกคนที่อยากเล่นมือถือจีนแบบพวกเครื่องนอกก่อนออกไปก่อน เอาคนที่แบบเป็นคนทั่วๆไปละกันที่มาดูแล้วอยากจะซื้อตามศูนย์ตามต่างจังหวัดที่เขามีขายมีศูนย์รองรับมีร้านราคารองรับ ตัวนี้แหละรับรองดี นี่คือ TP-Link C5 Max ฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องล่ำลาเพียงเท่านี้จริงๆฮะเราขอให้ตัวเองหายในเร็ววันนะฮะอย่าลืมนะฮะว่าติดตามแล้วกดสมัครรับข้อมูลนะฮะด้านล่างคลิปให้พวกเราด้วยนะฮะจะเป็นน้ำใจที่น่ารักมากๆเลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย